สรุปผลการดำเนินงาน ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเซกา ประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2566 ภายใต้การบริหารงานโดย นางนิชชา คำชมพู ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเซกา งานการศึกษาขั้นพื้นฐาน กศน.อำเภอเซกา จัดสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียน ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2565 ระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 5 มีนาคม 2566 งานการศึกษาต่อเนื่อง 15 มีนาคม 2566 กศน.ตำบลทั้ง 9 ตำบล จัดโครงการการจัดการและส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ ณ กศน.ตำบลทั้ง 9 ตำบล งานการศึกษาตามอัธยาศัย วันที่ 22 มีนาคม 2566 นางนิชชา คำชมพู ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเซกา มอบหมายให้นางสาวอภิญญาพรสุวรรณ เจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ พร้อมด้วยคณะครูกศน.อำเภอเซกา ร่วมจัดโครงการศูนย์ดำรงธรรมอำเภอยิ้มเคลื่อนที่ ณ ตำบลน้ำจั้น อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ นางนิชชา คำชมพู ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเซกา มอบหมายให้นางสาวอภิญญาพรสุวรรณ เจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ พร้อมด้วยคณะครู กศน.อำเภอเซกา นำนักศึกษาเข้าร่วมแข่งขันสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ระดับกลุ่มสำนักงาน กศน.จังหวัด กลุ่มภูธานี วันที่ 8 มีนาคม 2566 นางนิชชา คำชมพู ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเซกา มอบหมายให้นางสาวอภิญญาพรสุวรรณ เจ้าหน้าที่บรรณารักษ์ พร้อมด้วยคณะครู กศน.อำเภอเซกา จัดโครงการห้องสมุดสำหรับชาวตลาด ณ ตำบลบ้านต้อง และตำบลโสกก่าม งานภาคีเครือข่าย วันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2566 กศน.อำเภอเซกา นำโดยนางนิชชา คำชมพู ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเซกา พร้อมบุคลากร กศน.อำเภอเซกา เข้าร่วมโครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ณ เทศบาลตำบลท่าสะอาด อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬ 29 มีนาคม 2566 นางนิชชา คำชมพู ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเซกา มอบหมายให้นายสมใจบุญถึง ครู เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาความยากจนระดับตำบล ณ อบต.บ้านต้อง ร่วมกับคณะกรรมการในระดับอำเภอ 31 มีนาคม 2566 นางนิชา คำชมพู ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเซกา มอบหมายให้คณะครูกศน.อำเภอเซกา ร่วมพิธีถวายสักการะ เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า ประจำปี 2566 ณ หอประชุมอำเภอเซกา ภารกิจผู้บริหารและงานอื่น ๆ วันที่ 8 มีนาคม 2566 สำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ โดยนายประเวศ เหล่าประเสริฐ ผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ พร้อมด้วยนางนิชา คำชมพู ผู้อำนวยการกศน.อำเภอเซกา และคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา โดยต้นสังกัด ลงพื้นที่ประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา และตรวจเยี่ยมการจัดกิจกรรม ณ กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 9 มีนาคม 2566 ลงพื้นที่ประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา และตรวจเยี่ยมการจัดกิจกรรม ณ กศน.อำเภอบุ่งค้า จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 10 มีนาคม 2566 ลงพื้นที่ประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา และตรวจเยี่ยมการจัดกิจกรรม ณ กศน.อำเภอศรีวิไล จังหวัดบึงกาฬ 21 มีนาคม 2566 กศน.อำเภอเซกา รับการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัด โดยท่านพิทักษ์ ราชาทุม รองผู้อำนวยการสำนักงานกศน.จังหวัดบึงกาฬ ผู้อำนวยการปิยพร เชื้อคำเพ็ง ผู้อำนวยการกศน.อำเภอโซ่พิสัย อาจารย์กิ่งแก้ว เจริญชาติ ข้าราชการ กศน.อำเภอเมืองบึงกาฬ อาจารย์พรไพลิน อาจารย์ทิพาวรรณ ร่วมประเมินผลการดำเนินงาน หาร่องรอยหลักฐานการทำงาน ปี 2565 ณ กศน.อำเภอเซกา